修正白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคย อ่า วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะสำหรับการเปิดกาชาตั๋วรวม ตั๋วฟรีรวม หกร้อย ใบ เป็นคิวของ หกร้อย ใบแล้วนะฮะสำหรับตั๋วรวมวันนี้ ครั้งที่แล้วเมื่อนานแล้วนะ ประมาณ สอง เดือนได้ละ อ่า รู้สึกจะเปิดไป ห้าร้อยห้าสิบ ใบ ตอนนี้ก็เป็นคิวของ หกร้อย ใบ โดยมีตั๋วการันตี ห้า ดาว สาม ใบครับ ตั๋วทอง สี่สิบเอ็ด ใบ ตั๋วรุ้ง สามร้อยสี่ ใบ แล้วก็ตั๋วเงิน สองร้อยหกสิบ ใบ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลย มีตู้ดีๆมาเพียบเลยนะฮะตอนนี้ อืม แต่อย่าคาดหวังนะครับ เพราะว่าตัวดีๆ โอกาสที่มันจะออกตั๋วฟรีนี่ค่อนข้างยากมากเลย เราจะเก็บตั๋วการันตี ห้า ดาวไว้เป็นไฮไลท์นะฮะ ส่วนผมจะขออนุญาตเปิดเป็นตั๋วเงินก่อน แล้วก็ตั๋วทอง แล้วก็ตั๋วรุ้ง แล้วก็ตั๋วการันตีนะฮะ โอเค จัดไปที่ตั๋วเงิน ตั๋วเงิน หนึ่งร้อย ใบ จัดไป ตั๋วเงินนี่ไม่ต้องลุ้นเยอะครับ โอกาสออกยังไงมันก็น้อยสำหรับ ห้า ดาวนะ ไม่มีคัตซีนเลย โอ้แต่สี่ดาวเยอะอยู่นะ ร้อยที่สอง จากนั้นจะเหลือเศษ หกสิบ นะฮะ อ่า โอเค จากนั้นก็ หกสิบ เปิดได้ ห้าสิบ ก่อน อีก สิบ เปิดทีหลัง อือหือผมไม่ได้คาดหวังกับตัวเงินอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ยังไงมันก็ไม่ออก เดี๋ยวนะ โตตกใจหมด ก็มันไม่มี cutscene มาตั้งนาน แล้วมันจะมี cutscene ตรง สิบ ใบเพื่ออะไรวะเนี่ย ใจหายใจคว่ำนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นตั๋วทอง ขอเปิดหนึ่งใบก่อน เพราะว่ามันมี สี่สิบเอ็ด ใบนะ เปิดเศษก่อนเลยไม่ต้องรุ้นครับ สี่สิบเอ็ด ใบจะแบ่ง อ๋อ มันเปิดได้ครั้งละ สิบ ใบสำหรับตั๋วทอง ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็เปิดได้นะฮะ ไม่ลุ้งครับ สิบ ใบแรก สิบ ใบที่สอง เอาสักหน่อยนะ อ่า ไม่รุ้งเช่นกันครับ สิบใบที่สาม ไฮไลท์นะ เอาสักหน่อย ผีเสื้อสองตัว สามตัวแบบนี้ สีทอง อืม บินมาทำไม บินมาทำไม เดี๋ยวเอาที่ครอบผีเสื้อครอบซะเลยนี่ สีทองอีกแล้ว โอ้โห สีทองเหนียวมากครับ สำหรับการเปิดรอบนี้สีทองของผมเหนียวมาก ต่อเป็นตัวรุ้ง สามร้อยใบ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดครั้งละหนึ่งร้อยใบเลย ร้อยที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแรก ปึ๊บปึ๊บ ผีเสื้อสองตัว รุ้ง
調子に乗ってるガキにちょっとげんこつ食らわしてやるだけだ。
จัดมา อืม เคนเซ
光の届かぬ無の世界へ。
โอ้โห ทุกคนครับ ผมได้อุนฮะ อุนล่างนี้ แล้วอุนล่างนี้คือโคตรโหดนะ บอกเลย อุนล่างนี้เก่งมาก อ่า เป็นร่าง original ของ bleach brave souls นี่แหละ แต่ว่าอุนล่างเนี้ยเก่งมาก มีวอเทคติดตาม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอันนี้นะ เมื่อติดสถานะจะแรงขึ้น แปดสิบ ด้วยนะฮะ อุนล่างนี้โหดแล้วก็แรง แรงจริงๆฮะ ถือว่าโชคดีมาก โอเคได้สองตัว จะได้อุนอ่ะ ของโคตรดีอ่ะ บอกเลย อ่ะ อีกหนึ่งร้อยใบ ผีเสื้อสองตัว สามตัว รุ้งครับ
俺らはアイゼン。
ไอเซนคือศัตรูของพวกเรา
そんでもって
ฮิราโกะชินจิเหรอ
一護の味方へ。
อ๋อ
ちょっと遊んであげるわ。
これが
หลายตัวแฮะ
防御を捨て
เซมบงซากุระ
敵を殺すことだけに全てを捧げた千本桜の真の姿だ。
ตัวเก่าแน่เลย พูดนานจัง อ๋อ เบียคุยะ
力なきことは罪。
โอ้โห ร้อยนี้คือหลายตัวนะเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเลย เบียคุยะเก่านะฮะ อ่า ดาบฟันวิญญาณของโมโมะเก่า ชินจิเกือบเก่าแต่ยังไม่เก่านะฮะ ตัวนี้ก็เกือบเก่าแต่ยังไม่เก่าเช่นกัน ไอดีหลักผมมีเป็นแบบเวลม่วงเลยตัวนี้ ชินจิก็ม่วงเหมือนกัน ร้อยสุดท้ายแล้วจะเหลือเศษสี่ใบ เศษสี่ใบเดี๋ยวเปิดทีหลังนะฮะ ผีเสื้อสามตัวรุ้ง โอ้โห ดี มีไฮไลท์ทุกหนึ่งร้อยเลยอะแจ๋วมาก
たとえ石板となろうとも、
แม้เขาจะเสียแขนไปแชงคูดเหรอ
主らにどうにかできる力が落ちているわけではないわ。
อ๋อ ปู ปู
私が死なへんかったらね。
ปูแดง อืม ยาโดมารุริสะ ตั้งแต่ได้มายัง เอ้ย ปูเขียว อ๋อ แต่ปูเขียวตัวเก่า เสือ อืม ตัวละครเต็ม แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ และแล้วก็กลับมาถึงคิวของตั๋วรุ้งสีใบสุดท้าย และตั๋วการันตีห้าดาว สามใบนะฮะ สี่ใบสุดท้ายสำหรับตั๋วรุ้งคิดว่าน่าจะไม่มีนะ โอเค ไม่มีจริงด้วย ต่อไปเป็นสามใบสำหรับตั๋วการันตีนะฮะ ตั๋วการันตีอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้นะ ทีละอันเลยละกันใบที่หนึ่ง
それより今は死神と斬魄刀としての使命があるはずよ。
ที่สำคัญกว่านั้น ว้า เมื่อกี้ได้ดาบ อันนี้ได้มาทั้งดาบทั้งตัวเลย อีกใบหนึ่ง
私はこの力を
ความรักเหรอ
アモールと呼んで
คาราเต้ชูฮอนเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ซูมารี ใบสุดท้าย โอ้โห รู้สึกจะได้แต่ดาวแดงนะเนี่ย ใบสุดท้าย ดีๆมาหน่อย
光の届かぬ無の世界へ。
เฮ้ย โอ้โห ผมได้อุ่นล่างนี้สองอันเลยฮะ สองตัวเลยครับ ของโคตรดีฮะ ใบสุดท้ายปิดจ็อบได้ดีมาก สวยงามมากฮะ อือหือ ดีสุดยอดไปเลย สำหรับการเปิด หกร้อย ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยฮะ
อ้าว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะ ขออนุญาตตั้งค่าหน่อย ห้าดาว อ่า ที่เพิ่งได้รับ โอเค อุ่นฮะ อุ่นตัวนี้ได้สองตัวแต่ว่าผมอัพไปแล้วตัวหนึ่ง โซมาลี โมโมะ ปูเขียว อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ในภาคดาบฆ่าวิญญาณ เบียคุยะ ฟ้า ดาบของฮินาโมริโมโมะฮะ ชินจิฟ้า เคนเซเขียว แล้วก็จะมี อ่า มีที่ผมอัพไปแล้วนะ อุน แล้วก็ยาโดมารุลิสะ อืม ก็เออปูแดงทำไมปูแดงมาอยู่ตรงนี้อ่ะ มันไม่เข้าพวกแฮะ โอเคก็จะได้เยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองทั้งหมดสิบสองตัวเลยถือว่าเยอะมากแล้วเนี่ย เป็นการเปิดหกร้อยใบที่คุ้มค่าจริงๆครับเพราะว่าได้อุ่นมาตั้ง สองตัวนะสำหรับอุ่น อุ่นตัวโหด ก็ ลองสะสมกันดูครับสนุกสนุก เดี๋ยวครั้งหน้าสำหรับการเปิดกาชาตั๋วรวมของ ตัวละครนี้ก็น่าจะเจอกันที่หกร้อยห้าสิบใบนะฮะ อันนี้เปิดในหกร้อยใบ ส่วนตั๋วกาชาเครื่องประดับก็จะเจอกันน่าจะหกร้อยห้าสิบใบ เช่นกัน โอเคผมได้สามช่องแล้ว ช่องแรกเป็น เอส พี ที่เต็มแล้วด้วย ช่องต่อไปก็ใส่เป็น Critical ช่องที่สามใส่เป็น เอ ที เค ตัว เอส พี สามารถใส่แบบนี้ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นตัว เอ ที เค ใส่แบบนี้ไม่ได้นะตัวที่เป็น เอ ที เค เป็นหลักจะต้องไม่ใส่ เอส พี ฮะ ของแรงๆอย่างเช่นแชปปี้กระต่ายมันจะทำให้ เอส พี เราเหลือศูนย์ สำหรับตัว สาย เอ ที เค นะ โอเคยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ